ความทุกข์ของคนสมัยนี้ส่วนใหญ่มาจากการเอาชีวิตตัวเองไปแข่งกับชีวิตคนอื่น เป็นคำสอนที่สะท้อนความจริงของยุคปัจจุบันได้อย่างชัดเจน เพราะสังคมในวันนี้เต็มไปด้วยภาพเปรียบเทียบ เต็มไปด้วยตัวอย่างความสำเร็จ และเต็มไปด้วยมาตรฐานที่ถูกสร้างขึ้นจากภายนอก จนทำให้ใจของคนจำนวนมาก หลงลืมเส้นทางชีวิตของตนเองไปโดยไม่รู้ตัว มนุษย์ไม่ได้เกิดมาพร้อมต้นทุนเท่ากัน บางคนมีครอบครัวสนับสนุน บางคนต้องเริ่มต้นจากศูนย์ บางคนมีโอกาสทางการศึกษาและสังคมที่กว้างขวาง บางคนต้องต่อสู้กับข้อจำกัดตั้งแต่วัยเด็ก แต่เมื่อเราเอาชีวิตของตนเองไปวัดกับภาพของคนอื่น โดยไม่ดูบริบทของชีวิตเรา ใจก็จะเริ่มรู้สึกว่าตนเองด้อยกว่า ไม่เก่งพอ และไม่สำเร็จตามมาตรฐานที่สังคมตั้งไว้ ทั้งที่ความจริงแล้ว ชีวิตแต่ละคนมีเส้นทางเฉพาะของตนเอง ไม่มีใครเดินซ้ำรอยกันได้อย่างสมบูรณ์ การเปรียบเทียบจึงเป็นการทำร้ายใจตัวเองโดยไม่จำเป็น เพราะเป็นการเอาเรื่องราวที่ไม่เหมือนกันมาแข่งขันกันบนสนามเดียวกัน คนจำนวนมากทุกข์เพราะมองเห็นความสำเร็จของผู้อื่น แต่ไม่เห็นความพยายาม ความล้มเหลว และความเจ็บปวดที่อยู่เบื้องหลังภาพนั้น ใจจึงเผลอสรุปว่าตนเองไปไม่ถึงไหน ทั้งที่ความจริงอาจกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องของตนเองอยู่แล้ว คำสอนนี้เตือนให้เราหยุดถามว่าทำไมเขาไปไกลกว่าเรา แล้วหันกลับมาถามว่าเรากำลังซื่อสัตย์กับชีวิตของเราเองหรือไม่ เพราะชีวิตที่ซื่อสัตย์กับตนเองแม้จะไม่หวือหวา แต่จะไม่ทำให้ใจแตกสลาย การแข่งกับคนอื่นทำให้เราหลงลืมการแข่งกับความเกียจคร้าน ความท้อแท้ และความไม่ซื่อสัตย์ในใจตนเอง ซึ่งเป็นสนามที่สำคัญที่สุดของชีวิต คนที่เอาเวลาไปเปรียบเทียบจะมีพลังเหลือน้อยลงสำหรับการพัฒนาตนเองอย่างแท้จริง เพราะพลังถูกใช้ไปกับความอิจฉา ความน้อยใจ และความรู้สึกว่าตนเองไม่พออยู่ตลอดเวลา เมื่อใจรู้สึกไม่พอความสุขก็จะถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ โดยมีเงื่อนไขว่าต้องได้มากกว่านี้ ต้องเก่งกว่านี้ และต้องเหมือนคนนั้นคนนี้ก่อนจึงจะยอมมีความสุข แต่เงื่อนไขเหล่านี้ไม่มีวันจบ เพราะจะมีคนที่ดีกว่าไปเรื่อยๆ ตราบใดที่เรายังมองชีวิตผ่านสายตาของการเปรียบเทียบ ความสุขก็จะกลายเป็นสิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อม คำสอนนี้จึงไม่ได้สอนให้เราหยุดพัฒนาตนเอง แต่สอนให้เราหยุดทำร้ายใจตนเองด้วยการวัดคุณค่าชีวิตจากมาตรฐานของคนอื่น การพัฒนาที่แท้จริงคือการดีกว่าเมื่อวานของตนเอง ไม่ใช่การดีกว่าชีวิตของผู้อื่น เมื่อเราโฟกัสที่การเติบโตของตนเอง ใจจะสงบขึ้น เพราะไม่ต้องเฝ้ามองชีวิตใครตลอดเวลา และไม่ต้องรู้สึกแพ้ชนะอยู่ในใจตลอดวัน การใช้ชีวิตเช่นนี้จะทำให้เรามองเห็นความก้าวหน้าเล็กๆของตนเอง เช่น การมีสติมากขึ้น การโกรธน้อยลง และการดูแลใจได้ดีขึ้น ซึ่งเป็นความสำเร็จที่สังคมไม่ค่อยให้ค่า แต่มีคุณค่าต่อชีวิตอย่างแท้จริง การเปรียบเทียบยังทำให้เรามองข้ามสิ่งดีๆที่มีอยู่ในชีวิตของตนเอง เพราะใจมัวแต่มองหาสิ่งที่ขาด แทนที่จะเห็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว เมื่อใจไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่มี ความสุขก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้ แม้จะได้เพิ่มขึ้นอีกเท่าใดก็ตาม คำสอนนี้จึงชวนให้เราหยุดแข่งในสนามที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเรา แล้วหันกลับมาเดินในสนามชีวิตของตนเองอย่างมั่นคง ชีวิตไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ไม่จำเป็นต้องเร็วเท่าใคร และไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จในรูปแบบเดียวกัน เพราะความหมายของความสำเร็จควรถูกกำหนดจากใจของเราเอง ไม่ใช่จากเสียงของสังคม เมื่อเราหยุดเอาชีวิตไปแข่งกับชีวิตคนอื่น เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ในแต่ละวัน เห็นคุณค่าของความพยายามเล็กๆ และเห็นคุณค่าของการไม่ยอมแพ้ต่อใจตนเอง แม้ในวันที่ยังไม่ไปถึงฝัน การเข้าใจคำสอนนี้จะทำให้เรากล้าชื่นชมความสำเร็จของผู้อื่น โดยไม่ต้องลดคุณค่าของตนเอง และกล้ายอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต โดยไม่ต้องรู้สึกอับอาย เพราะเรารู้แล้วว่าชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการเดินทางที่ไม่มีใครเดินแทนใครได้ เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะเบาลงและมีพื้นที่สำหรับความสุขที่ไม่ต้องรอให้ชีวิตสมบูรณ์แบบก่อนจึงจะเกิดขึ้น นี่คือแก่นแท้ของคำสอนที่เตือนให้เราหยุดเปรียบเทียบ หยุดแข่ง และเริ่มใช้ชีวิตของตนเองอย่างแท้จริง ด้วยใจที่ไม่ถูกกดทับด้วยมาตรฐานของคนอื่นอีกต่อไป เมื่อเราหยุดเอาชีวิตของตนเองไปแข่งกับชีวิตของผู้อื่น ใจจะเริ่มกลับมามีพื้นที่ว่าง ให้หายใจ และให้ทบทวนตนเองอย่างจริงจังมากขึ้น เราจะเริ่มเห็นว่าความเร่งรีบส่วนใหญ่ในชีวิต ไม่ได้เกิดจากความจำเป็น แต่เกิดจากความกลัวว่าจะตามคนอื่นไม่ทัน ความกลัวนี่เองที่ผลักให้เราทำหลายอย่างเกินกำลังรับผิดชอบ หลายสิ่งพร้อมกัน โดยไม่ฟังเสียงของใจตนเอง จนสุดท้ายใจอ่อนล้าและหมดแรง ทั้งที่ยังไม่ได้เดินไกลนัก การเปรียบเทียบทำให้เราใช้ชีวิตด้วยมาตรฐานของคนอื่น แทนที่จะฟังจังหวะชีวิตของตนเอง บางคนต้องใช้เวลานานกว่าจะค้นพบสิ่งที่ใช่ บางคนต้องลองผิดลองถูกหลายครั้งกว่าจะเข้าใจตนเอง และบางคนต้องเผชิญความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก่อนจะเติบโตอย่างแท้จริง เส้นทางเหล่านี้ไม่ได้ด้อยค่ากว่าเส้นทางที่ดูสำเร็จเร็ว แต่กลับมีความลึกและแข็งแรงในแบบของมันเอง เมื่อเราเลิกเปรียบเทียบ เราจะกล้าฟังเสียงของตนเองมากขึ้น กล้าหยุดเมื่อเหนื่อย กล้าพักเมื่อใจไม่ไหว และกล้าเดินต่อเมื่อพร้อม โดยไม่ต้องรีบพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น การใช้ชีวิตเช่นนี้อาจดูช้ากว่าสายตาของคนอื่น แต่กลับมั่นคงกว่าในระยะยาว เพราะไม่ทำลายใจตนเองระหว่างทาง การหยุดแข่งยังช่วยให้เรามองเห็นความสุขเล็กๆที่เคยถูกมองข้าม เช่น การได้ตื่นมาในเช้าที่ใจไม่หนัก การได้ทำสิ่งธรรมดาโดยไม่กดดันตนเอง และการได้รู้สึกพอใจกับสิ่งที่ทำได้ในวันนี้ ความสุขเหล่านี้อาจไม่หวือหวา แต่เป็นความสุขที่ไม่ต้องแลกด้วยความเครียด และความรู้สึกว่าตนเองยังไม่ดีพออยู่ตลอดเวลา เมื่อใจเริ่มพอใจกับชีวิตในแบบของตนเอง เราจะไม่อิจฉาความสำเร็จของผู้อื่น และไม่รู้สึกว่าตนเองกำลังแพ้อยู่ตลอดเวลา เราจะสามารถชื่นชมคนอื่นได้ โดยไม่ลดคุณค่าของตนเอง และสามารถยอมรับความสำเร็จของตนเองได้ โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร การไม่แข่งกับใคร ไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดพัฒนา แต่หมายความว่าเราจะพัฒนาโดยไม่เร่ง ไม่ฝืน และไม่ทำร้ายใจตนเอง การเติบโตที่แท้จริง คือการเข้าใจตนเองมากขึ้น สงบขึ้น และมีเมตตาต่อตนเองมากขึ้น ไม่ใช่เพียงการไปถึงเป้าหมายเร็วกว่าใคร เมื่อใจไม่ถูกการเปรียบเทียบครอบงำ เราจะเริ่มใช้พลังชีวิตไปกับสิ่งที่มีความหมายจริงๆ เช่น การดูแลใจของตนเอง การสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจ และการทำสิ่งที่สอดคล้องกับคุณค่าภายในของเราเอง มากกว่าการไล่ตามการยอมรับจากภายนอก ชีวิตเช่นนี้อาจไม่ได้โดดเด่นในสายตาของสังคม แต่จะมีความสงบที่ลึกและยืนยาว เพราะไม่ต้องวิ่งหนีความรู้สึกว่าตนเองยังไม่พออยู่ตลอดเวลา เมื่อเราหยุดแข่ง เราจะเริ่มเห็นว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบก้อนจึงจะมีค่า แต่มีค่าในตัวมันเองตั้งแต่เรายังพยายาม ยังเรียนรู้ และยังไม่ทอดทิ้งตนเองในวันที่ยังไม่ถึงฝัน การเข้าใจเช่นนี้จะทำให้เรากล้าอยู่กับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตโดยไม่รู้สึกละอาย และกล้าเดินต่อไปอย่างมั่นคง โดยไม่ต้องรีบพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เพราะเรารู้แล้วว่า หน้าที่ของเราคือการดูแลชีวิตของเราเอง ไม่ใช่การชนะชีวิตของคนอื่น และเมื่อเราหยุดแข่งกับโลก เราจะพบว่าชีวิตไม่ได้เป็นสนามแข่ง แต่เป็นพื้นที่ให้เราได้เรียนรู้ เติบโต และใช้ชีวิตในแบบที่ไม่ทำร้ายใจตนเองอย่างแท้จริง เมื่อสรุปคำสอนเรื่องการไม่เอาชีวิตไปแข่งกับชีวิตของผู้อื่น จะเห็นชัดว่า ความทุกข์จำนวนมากไม่ได้เกิดจากการขาดแคลน แต่เกิดจากการเปรียบเทียบที่ไม่รู้จบ การแข่งกับคนอื่นทำให้ใจหลงลืมเส้นทางของตนเอง หลงลืมจังหวะชีวิตของตนเอง และหลงลืมคุณค่าที่มีอยู่แล้วในแต่ละวัน เมื่อใจมัวแต่มองชีวิตของผู้อื่น ความสุขของตนเองก็จะถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ โดยมีเงื่อนไขที่ไม่วันจบ การหยุดแข่งไม่ได้หมายถึงการหยุดพัฒนา แต่หมายถึงการกลับมาเดินในเส้นทางของตนเองอย่างมีสติ รู้กำลังและไม่ทำร้ายใจตนเอง การเติบโตที่แท้จริง คือการเข้าใจตนเองมากขึ้น สงบขึ้น และมีเมตตาต่อตนเองมากขึ้น ไม่ใช่เพียงการไปถึงเป้าหมายเร็วกว่าใคร เมื่อใจไม่ถูกการเปรียบเทียบครอบงำ เราจะเริ่มใช้พลังชีวิตไปกับสิ่งที่มีความหมายจริงๆ เช่น การดูแลใจของตนเอง การสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจ และการทำสิ่งที่สอดคล้องกับคุณค่าภายในของเราเอง มากกว่าการไล่ตามการยอมรับจากภายนอก ชีวิตเช่นนี้อาจไม่ได้โดดเด่นในสายตาของสังคม แต่จะมีความสงบที่ลึกและยืนยาว เพราะไม่ต้องวิ่งหนีความรู้สึกว่าตนเองยังไม่พออยู่ตลอดเวลา เมื่อเราหยุดแข่ง เราจะเริ่มเห็นว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบก่อนจึงจะมีค่า แต่มีค่าในตัวมันเองตั้งแต่เรายังพยายาม ยังเรียนรู้ และยังไม่ทอดทิ้งตนเองในวันที่ยังไม่ถึงฝัน การเข้าใจเช่นนี้จะทำให้เรากล้าอยู่กับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตโดยไม่รู้สึกละอาย และกล้าเดินต่อไปอย่างมั่นคง โดยไม่ต้องรีบพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เพราะเรารู้แล้วว่า หน้าที่ของเราคือการดูแลชีวิตของเราเอง ไม่ใช่การชนะชีวิตของคนอื่น และเมื่อเราหยุดแข่งกับโลก เราจะพบว่าชีวิตไม่ได้เป็นสนามแข่ง แต่เป็นพื้นที่ให้เราได้เรียนรู้ เติบโต และใช้ชีวิตในแบบที่ไม่ทำร้ายใจตนเองอย่างแท้จริง